สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลการวงพระจันทร์ จะพาทุกๆท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านพรานเหมือนกันค่ะ Welcome to บ้านพรานเหมือน School. Let's go! โรงเรียนบ้านพรานเหมือนตั้งอยู่หมู่ 2 ตำบลบ้านขาว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ประมาณ 7 ไร่ ปัจจุบันเปิดสอน 3 ระดับ ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวน 262 คน นายศักดิ์ศรีสินนอก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจำนวน 23 ท่าน พร้อมที่จะผลักดันและส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เราได้มีส่วนของความรับผิดชอบ นะครับความก้าวหน้าของพวกเราและท่านได้
โรงเรียนของเราได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community หรือ SLC เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ โดยนำกระบวนการทาง PLC มาใช้ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้น Plan คือขั้นตอนการวางแผนเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ มาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน ซึ่งคณะครูแบ่งกลุ่มตามช่วงชั้น ดำเนินกิจกรรม PLC และวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน
ก็เติม not ข้างหน้าเดี๋ยวจะลองถามดูนะคะ
ขั้นที่ 2 ขั้นดู คือขั้นตอนลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้
เก่งไหมคะ
ขั้นที่ 3 ขั้น C คือขั้นการสะท้อนผลที่ได้เพื่อปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีศักยภาพ ตามนโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านพรานเหมือนได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 โดยจัดกิจกรรมแบบบูรณาการการสอนวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ 20 กิจกรรม 1 โครงงาน ใน 1 ปีการศึกษา เมื่อสิ้นปีการศึกษาได้สรุปบทเรียนโดยใช้รูปแบบการจัดค่ายบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นอกจากงานวิชาการแล้ว ทางโรงเรียนบ้านพรานเหมือน ได้นำกิจกรรมลูกเสือเข้ามาพัฒนาผู้เรียน ในด้านทักษะชีวิต ความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบ ทางโรงเรียนมีการจัดแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียน คือห้องลูกเสือที่สมบูรณ์แบบดังนี้
ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการประยุกต์ใช้เงื่อน ด้านนี้เป็นวิชาแผนที่และเข็มทิศครับ
โรงเรียนบ้านพรานเหมือน มีการพัฒนากิจกรรมด้านลูกเสืออย่างต่อเนื่อง จนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2564 โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถทางดนตรีนาฏศิลป์อย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้นำไปฝึกปฏิบัติ จนเกิดเป็นทักษะที่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงให้เป็นที่ประจักษ์และพัฒนาต่อยอดไปสู่การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ จนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคในกิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติในกิจกรรมแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนนำทักษะความสามารถด้านดนตรีนาฏศิลป์เข้าร่วมแสดงในกิจกรรมของชุมชนในโอกาสต่างๆอีกด้วย จากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพของโรงเรียน จึงเกิดเป็นความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านพรานเหมือนจึงเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ปลอดภัย เป็นสถานศึกษาคู่ชุมชนตลอดไป